มาถึงไวยากรณ์ในหัวข้อที่ 14 กันแล้วค่ะ ไวยากรณ์นี้ก็คือนานินานินิโยรุโตะหรือว่านานินานินิโยเรบะก็ตามนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไวยากรณ์ที่ใช้ในการบอกแหล่งที่มาของข่าวสารค่ะ คำนี้คุ้นๆใช่ไหมคะ ใช้บอกแหล่งที่มาของข่าวสาร ทีนี้เนี่ย ตอนสมัยที่เราเรียนในระดับ3เนี่ยเราก็เคยเจอเรื่องของการอ้างอิง คำพูดของผู้อื่น อ้างอิงข่าวสาร อ้างอิงข้อมูลกันมาแล้ว นั่นก็คือเรื่องของการใช้โซ่หูนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ย เวลาที่เราจะพูดอ้างอิงแหล่งที่มาของข่าวสารนะคะ เราก็จะพูดแหล่งที่มาของข่าวสารเป็นคำนามใช่ไหมคะ วางไว้ด้านหน้าによるとแล้วก็พูดถึงเนื้อหาของเรื่องนั้นๆนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะตามตบท้ายด้วยโซ่หูค่ะ เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังมาแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เอาแหล่งที่มาเนี่ยไว้ด้านหน้าによるとค่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้โซ่ตาม เพราะว่า เวลาที่เราดูข่าว อ่านหนังสือพิมพ์ ฟังวิทยุอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าฟังคำพูดของผู้อื่นมาเนี่ย จะเป็นโซ่หูนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่า อ้าว อ่านหนังสือพิมพ์มันคือการเห็นด้วยตาไม่ใช่เหรอ แต่ว่าที่เราเห็นน่ะ เรารับสารเข้ามาเป็นข้อมูลนะคะ รับเข้ามาในเชิงข้อมูล การที่จะใช้โซ่ตาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณใช้ตาในการอ่านอย่างเดียวนะคะ คือ โซ่ตาเนี่ยจะใช้กับกรณีที่เรามองเห็นสภาพ มองเห็น ด้วยตาของเราเอง แล้วเราพบว่ามันกำลังจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นจริงๆ อย่างเช่น มองไปที่ท้องฟ้าแล้วฝนกำลังจะตก อย่างเงี้ยค่ะ เห็นฟ้ามันมืดๆ อย่างเงี้ยใช้โซ่ตาได้นะคะ หรือว่ามองไปที่ นอกหน้าต่าง ต้นไม้ที่ถูกลมพายุพัดแรงมาก แล้วดูเหมือนกำลังจะล้ม อันเนี้ยคือเราเห็นด้วยตาของตัวเราเอง แต่ว่าการที่เราใช้ตาในการอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ย เป็นการที่เรารับสารเข้ามาในเชิงข้อมูลนะคะ สิ่งที่เราได้เข้ามาเหมือนกับการอ่านก็จะเหมือนกับการฟังนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับการอ่านหนังสือพิมพ์หรือการอ่านหนังสือมาเนี่ย จะใช้โซ่หู เพราะว่าเป็นการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเข้ามาค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูที่ประโยคตัวอย่างประโยคแรกกันค่ะテレビのニュースによると、イタリアで地震があったそうです。テレビのニュースによると、イタリアで地震があったそうです。นะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า ข่าว ในโทรทัศน์เนี่ยบอกว่า มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่ประเทศอิตาลี นะคะ ที่มาของข่าวสารก็คือวางไว้หน้านิโยรุโตะเป็นคำนามวางไปนะคะก็คือข่าวทีวีข่าวจากโทรทัศน์ข่าวในโทรทัศน์นะคะ บอกว่ายังไงข้อมูลก็เอาไว้ด้านหลังเป็นภาพแสดงนะคะ ต่อไปค่ะไปดูประโยคตัวอย่างประโยคที่2ค่ะอันนี้เป็นยอดฮิตมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใน ข้อสอบตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยหรือแม้แต่ข้อสอบวัดระดับ2เองก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าเจอเรื่องของนิโยรุโตะหรือว่านิโยเรบะมักจะมาเป็นไม่ข่าวโทรทัศน์ไม่ข่าวหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นเทงคิโยโฮค่ะจะเป็นพยากรณ์อากาศนะคะ天気予報によると今日は雨が降るそうです。天気予報によると今日は雨が降るそうですนะคะก็จะมีความหมายว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตก พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตก นะคะ ก็ที่มาข่าวสารก็คือพยากรณ์อากาศวางไว้หน้านิโยรุโตะเป็นคำนาม ส่วนข้อมูลข่าวสารก็วางไว้ด้านหลัง นะคะ ต่อไปไปดูประโยคตัวอย่างประโยคที่3ค่ะไม่เพียงแต่หนังสือพิมพ์โทรทัศน์วิทยุสื่อต่างๆนะคะคำพูดของคนก็เหมือนกันก็ใช้เป็นแหล่งที่มาของข่าวสารได้เหมือนกันค่ะ เช่นประโยคตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ キムさんの話によれば竹山先生の娘さんは美人だそうです。キムさんの話によれば高山先生の娘さんは美人だそうですนะคะก็จะมีความหมายว่า จากคำบอกเล่าของคุณคิมแล้วเนี่ยจากคำพูดของคุณคิมแล้วเนี่ย ลูกสาวของอาจารย์ทาเคยาม่าเนี่ย ได้ยินว่าลูกสาวของอาจารย์ทาเคยาม่าเนี่ยเป็นคนสวย นะคะเป็นสาวสวยนะคะ แหล่งที่มาของข่าวสารก็คือคำพูดของคุณคิมเป็นคำนามวางไว้หน้าโยเรบะนะคะเหมือนกันกับนิโยรุโตะนะคะ แล้วก็ ข้อมูลข่าวสารที่เราได้ยินได้ฟังมาก็เอาวางไว้ด้านหลังเป็นรูปของโซ่หู นะคะ ก็ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับเรื่องของนิโยรุโตะแล้วก็นิโยเรบะง่ายมากๆเลยค่ะ